สวัสดีครับบรรยากาศช่วงเช้าครับเช้านี้บ่าวตึงอยู่ผีได้อครับพี่น้องครับบ้านโน่นขวาว ตำบล
ขั้นไดใหญ่ครับ
ขั้นไดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับมื้อนี้เดินทางมาไกลครับมาถ่ายงัวให้คุณพี่พี่หยังครับ
สาขวานครับ
สาครนะครับมื้อนี้เปิดราคาแบ่งปันกันสามตัวน้ำกันครับเป็นงัวสาวครับมาเบิ่งงัวงามกันก่อนครับตัวแรกครับ ตัวนี้เป็นงัวสาวครับพี่น้องครับอายุปีกว่าแล้วเนาะพี่เนาะ
ต้นถึงหรือมั้ง
บ่ทันถึงครับพี่น้องครับเพิ่นเปิดไว้ครับ สองหมื่นสองพันเท่านั้นครับเป็นงัวงามครับความสูงก็สิประมาณ ร้อยสามสิบได้เนาะพี่เนาะ ประมาณร้อยสามสิบเด้องัวหนาดีครับตัวนี้เป็นงัวงามครับ สองหมื่นสองพันครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆช่วงเช้าครับนี่ครับ ใส่เมาให้ย่างดีหู้ครับตัวนี้ครับ จับได้บายได้เก่าได้ครับ นี่ครับเบิ่งหน้าตาอู้ยหน้าฮึกดีขนาด พอซื้อของเพิ่นครับตัวนี้ครับสองหมื่นสองพันครับสนใจโทรหาพี่สาคอนได้เลยครับ นี่ครับ เป็นลูกพ่อใดครับนี่ครับ
โอ้โหผม
บ่จักเนาะครับเนาะบ่จักประวัติครับแต่ว่าหนาดีได้พี่น้องหนาดีอยู่ หู้มักให้เกาให้ลูบ จับดากจับก้นได้หมด แข้งขาใหญ่ดี
ต้องกินหัวอาหารเป็นเรื่องธรรมดาเด้นี่
ว่ามันลูกเคเอฟเอาโลด ว่ามันลูก เค เอฟ สามหนึ่งเอาโลดแข้งขา เบิ่งนะครับ เกาไว้ครับเกาไว้เดี๋ยวเพิ่นสิแลนบ่ได้ผูกเสียกได้พี่น้องนี่ครับ เบิ่งกกหางครับโอ้ยกกหางโพ่นหาง เพดำปื้อๆเลย นี่ เอ้าบ่เตะบ่ถีบ หูแห้งครับว่าถึงกับเก่าได้นี่ อุ้งกกหางพุ่นน่ะ กกหางเงาหาง สองหมื่นสองพันครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาครับ นี่ครับ เรียบงาม แข้งขาดีเบิดลำโตยาวเหยียดเลย สองหมื่นสองพายุไก่ขี่รถ เอารถมาใส่เอาเลยครับหนาขอกเลยครับ พี่มีบริการส่งบ่ครับมีรถส่งบ่ครับแถวนี้
บ่มีครับ
<laughs> เพิ่นบ่มีรถส่งได้พี่น้อง จังไดยังโทรคุยกันอีกเด้อรายละเอียดครับค่าเพิ่นมีรถส่งให้ครับ รถก็มีทุกจังหวัดอยู่ดอกแถวนี้บ่อึดดอก <laughs> รถส่งงัว หรือพี่น้องอยู่ใกล้มาปิดหน้าคอกก็ได้เด้อขี่รถมาเอาเองครับ สองหมื่นสองพันครับงัวตัวแรก สุดยอดครับตัวนี้ครับ หูแห้งครับ เสเมาหนังให้อย่างดี อายุ ปีต้นๆนะมั่งนี่เนาะครับเนาะ ปีอยู่เด้นี่ ปีต้นๆนี่ละ อ่าสนใจครับงวดตัวแรกสองหมื่นสองพัน เดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่สองครับวันนี้ครับ เอามาเบิ้งตัวที่สองครับ ตัวนี้กับปีกัวคือกันเด้อ สูงร้อยสามสิบห้าบอยู่ละตัวนี้ ตัวนี้ว่ามีเสือกครับบ่ถึงกับเขาไก่บ่ได้ครับ งัวมาใหม่ครับ ใหญ่คือกันครับตัวนี้เปิดไว้หมื่นเก้าเท่านั้นครับ เอาตัวนี้แห้งพ่อเอาครับ หมื่นเก้าตัวมึงใหญ่นึงครับสูงเกือบร้อยร้อยสามสิบห้าบอยู่ครับตัวนี้ครับ หมื่นเก้าเด้องัวสาวปีกัวครับ หูเพียงปากพอดีพอดีครับ แข้งขาใหญ่ดีบ่แพ้กับตัวที่หนึ่งนะครับ บือลึงงานตาสะครับ งามอีกแล้วครับตัวนี้หมื่นเก้าครับถือๆครับตัวนี้ถือๆครับ เบื้องแข้งขานะครับสะโพกจะน้อยก็ได้สมครับตัวนี้อีกว่าโดน แล้วก็ได้สม ไปแล้วครับพี่น้องครับบ่มีเสือกครับ มาถือช่วงเพิ่นปล่อยงัวพอดีครับพี่น้องครับ พุ่นน่ะ บรรยากาศทงกว้างแห้งครับ ทงกว้างแห้งกงไม้แทบสิบ่มีเลย หมื่นเก้าเด้อครับงัวสาวตัวที่สองครับปีกลัวแล้วล่ะครับนี่ครับ อีกบ่โดนคือสิได้ผสมอยู่ครับตัวนี้ครับ หมื่นเก้าเท่านั้น สนใจโทรมาครับ บ้านโน่นขวาว ตำบล ขั้นไดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เอาเริ่มสีลึงบ่าวตึงเลยเด้บ่นี่ หนางามครับตัวนี้หนางามปีกัวฮู้ฮู้ เชื่องเชื่องถึกถึก ใครอยู่ใกล้ขี่รถมาใส่เอาเลยครับเอารถมาใส่เอาเลย พี่เพิ่นบ่มีรถ ไปส่งเด้ อาจารย์ก็ให้เพิ่นหารถส่งให้ครับพี่น้องครับ คุยกันเอาเองครับ แต่ว่างัวเพิ่นน่ะงามทุกตัว หนังหนาทุกตัว ลำโตลำชิ่งดีอู้แข้งขาใหญ่ต้นซ้อนของเพิ่นอยู่ได้ครับนี่ครับ อันนี้เป็นงัวสาวตัวที่สองครับ เพศดำกกหางใหญ่ดี อยู่นี่เพิ่นมีงัวเป็น จักตัวแล้วพี่อยู่นี่ เก้าตัวแล้วนะครับเก้าตัวสิบตัวแล้วเด้อ เดี๋ยวไปเบิ้ง งัวสาวตัวสุดท้ายครับเป็นงัวสาวหน่อยครับ ใส่ละตัวตัวที่สามผมครับตัวที่สามเดี๋ยวพาไปเบิ้ง เอามาเบิ้งงัวสาวหน่อยครับ ลามูสุดทองครับหมื่นสามพันครับพี่น้องครับข้อไล่ๆนี่ครับ หมื่นสามเด้ออายุบ่ทันพอปีดอกตัวนี้ครับ หมื่นสามเพศเมียครับผู้ใดทุนหน่อย แนะนำเลยครับตัวนี้ครับหมื่นสามเท่านั้นครับ พุ่นกำลังกินผักด่างขมอยู่พุ่น ตัวนี้บ่มีเสือคือกันแต่ว่ามีเข้าให้ครับ ว่าตึงคอยย่องเขามาครับเขาไก่บ่ได้ปานใดหมื่นสามครับพี่น้องครับนาซื้อ เป็นแต่ซื้อแห้ง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สนเข้าให้เรียบร้อย พุ่นน่ะยืนให้ท่ายอย่างดีวันนี้โอ้ยเหยียดเข้าหนาวอยู่ มึงครับ เริ่มมาดมแล้วเด้ครับเอาหูอยู่เด้ครับเอาไปมาหูอยู่ครับเพิ่นอยากออกกล้องตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเด้อนาเลี้ยงตัวนี้นาเลี้ยง สนใจโทรมากีบเล็บขอเท่างามหมด ข้อด่างแห่งงามวันนี้ข้อลายแห่งงามได้พี่น้องลายก็ลายงามได้นี่ ว่าเป็นลายขี้ลายลายงามตัวนี้ครับ เสื้อสายว่านั้นบ่อยพุ่นละ หมื่นสามพันครับ สนใจโทรมาได้ อยู่ใกล้ๆก็ขี่รถมาเอา รถมาใส่เอาเลยครับนั่นหูอยู่ได้ครับ ดมกล้องแล้ว ลำตัวยาวหนังหนาหมดทั้งสามตัวเด้อ หนังหนาหมดทั้งสามตัวบรรยากาศช่วงเช้าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ ไปลาไปพี่น้องมักตัวใดครับ โทรหาพี่เพิ่นได้เด้อ พี่ยังก็ครับลืมชื่ออีกล่ะ
สาครครับ
พี่สาครเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้า
หนึ่งเก้าสี่สาม
หนึ่งเก้าสี่สามครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เบิ่งครับทงไฮทงหน้าบรรยากาศช่วงเช้า โอ้ดีแห้งเหมาะแห้งสำหรับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย พุ่นน่ะงัวเพิ่นมีแต่ตัวแดงๆแน่นหนาครับ พุ่นน่ะ ไอคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม